ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยสมเด็จโตวันนี้ ขอเสนอในหัวข้อที่ว่า ความลับของพญายมราช บุคคลจะทำให้จิตมันตื่นได้ สว่างได้ไม่ใช่ของง่าย บางคนต้องเกิดมา10 ชาติ 100 ชาติ 1,000 ชาติ ถึงจะทำให้จิตตื่นได้ จิตนั้นแลเป็นของวิเศษ แต่มันต้องได้มาจากประธานที่ดี ประธานที่ดีคือใจที่มีกุศล ใจที่มีบุญสะสม เพราะใจนี้คือห้องบุญห้องบาป ทำไมถึงกล่าวเช่นนั้น โยมทำกรรมดีโยมรู้ไหม ทำกรรมชั่วโยมรู้ไหม ก็โยมรู้ไง พญามัจจุราชท่านก็เลยรู้ เพราะพญามัจจุราชก็เคยเสวยเป็นกรรมของมนุษย์เช่นเดียวกัน นั้นห้องบุญห้องบาปของโยมนั้น ให้โยมนั้นไปชั่งไปพิจารณาดูว่ากรรมดีกรรมชั่วของโยม อะไรมันมากกว่ากัน ถ้ากรรมชั่วมันมีมากกว่ากรรมดี ความทุกข์ร้อนในทางโลกของโยมก็จะมีมาก นั่นเรียกว่าหาความสุขมิได้ ถ้าความสุขนั้นมันมีได้ ก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ฉันจะเฉลยความลับของพญามัจจุราชให้ฟัง ว่าทำไมเขารู้ว่าโยมไปทำกรรม ไปทำบุญอะไรมา ไปทำเลวทำชั่วอะไรมา เขาไม่ได้มีอะไรเลย เขารู้ได้อย่างไร ก็ใจไงล่ะ โยมโกหกอะไรก็ไม่ได้ ปกปิดอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าโยมปกปิดคนทั้งโลก แม้จะปกปิดดาวอื่นได้ แต่โยมปิดใจของตัวเองไม่ได้ ถ้าโยมปิดใจตัวเองไม่ได้ แสดงว่าใจของโยมทั้งหลายทั้งปวง ที่มีประตูอีกหนึ่งประตู ที่ยังมีคนเข้าไปดูใจโยมได้ หรือข้อมูลได้ นี่แหละ เขาถึงรู้หมดว่าโยมไปทำอะไรมา เพราะหนึ่ง มนุษย์นั้นหลอกตัวเองไม่ได้ มีคนเดียวอาการเดียว สภาวะเดียว ที่หลอกตัวเองได้คือคนบ้า คนอื่นหลอกไม่ได้ เพราะว่าคนบ้านั้นเขามีสารณะของเขาเอง เขามีโลกของตัวเขาเอง แต่โยมทั้งหลายยังยึดโลกใบนี้อยู่ คนบ้าจึงไม่สนใจใคร เพราะเขามีโลกของเขาใหม่แล้ว เขาหลุดโลกนั่นเอง หลุดจากแรงดึงแรงเหวี่ยงแห่งอารมณ์ แห่งโลกธรรมทั้งแปด เขาจึงไม่สนใจว่าใครจะว่าเขาบ้าหรือดี แต่ประโยชน์ของคนบ้าก็มีนะ ถ้าคนดีๆใช้เป็นจะเป็นประโยชน์มาก ดังนั้นถ้าโยมทำตัวบ้าบ้างก็ดี คนที่รู้ตัวว่าบ้าแต่มีสติ นั่นเรียกว่าไม่ได้บ้า แต่ใช้ประโยชน์จากคนบ้าให้เป็นประโยชน์ แล้วโยมจะได้รู้ว่าในโลกนี้คนบ้าจริงหรือไม่จริงเป็นอย่างไร ดังนั้นโยมต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าใจของโยมนั้นมีช่องโหว่พญามัจจุราชเขาจึงรู้ได้ เขาเอาใจโยมน่ะ เมื่อลงไปแล้วเป็นจิตดวงวิญญาณ นี่เล่าถึงยมโลกนะ ว่าโยมกำลังตกลงไปในนรกแล้ว เมื่อเราลงไปแล้วเป็นดวงจิตดวงวิญญาณ ตัวรู้กับเชื้อบุญเชื้อกรรม มันไปด้วยบุญกุศลนะ เมื่อมันไปด้วยบุญกุศล มันก็ไปด้วยสองอย่างนี้ ด้วยจิตนั้นพาไป ตอนแรกเมื่อเกิดเป็นกายสังขาร ใจนั้นมันนำทางไม่ใช่จิตนำทาง แต่พอตายแล้วจิตนำทาง เห็นไหม ก็ตอนที่กายสังขารอยู่น่ะ ใจมันนำ เพราะใจเป็นประธาน เพราะใจไปยึดในกายสังขาร แต่พอไม่มีกายสังขารแล้ว จิตไม่ต้องอาศัยอะไร จิตอาศัยบุญกุศลอย่างเดียว ตอนนี้จิตนำทาง เห็นไหม ต่างกันไหม เมื่อนำทางแล้วตอนนี้มันต้องดูว่านำทางไปไหน ไอ้ใจเมื่อก่อนมันทำอะไรไว้ ถ้ามันทำดีมากจิตก็จะดึงไป มันก็มีแรงดึงไป เพราะอะไร ก็เพราะว่าบุญมันหนุนไป แต่ถ้ากรรมชั่วมากล่ะ จิตอยากไปเสวยดี คิดดี แต่กรรมมันทำไว้ มันไปไม่ได้ พอไปไม่ได้ จิตตัวนี้มันเป็นยังไง มันก็ต้องตกนรกหมกไหม ก็จิตสุดท้ายมันเศร้าหมอง แล้วทำอย่างไรล่ะตอนนี้ จึงได้บอกว่าเมื่อมันไปถึงที่ที่เขาต้องรายงานตัว ห้องบุญห้องบาปแล้ว ไปเข้าห้องบาปก่อน บุญค่อยเก็บไว้ก่อน เข้าไปห้องบาป ตัวบุญเขาไม่พูดถึงนะ เขาพูดถึงแต่ตัวบาปหนี้เก่าอย่างเดียวเลย มีแต่กรรมไปทำอะไรมา มันก็เกิดกรรมหมด นี่เขาเรียกว่าบัญชีเสีย เขาเรียกว่าบัญชีเสีย เคยเรียนไหม บัญชีเสียมันขึ้นมาหมด เห็นไหม เสร็จแล้วไปเข้าห้องบุญต่อ บุญก็ขึ้นมาอย่างเดียวเลย นี่เขาเรียกรายได้กำไร เกิดเป็นคนแล้วทำดีเรียกว่ากำไร เกิดเป็นคนทำชั่วไอ้นั่นเรียกขาดทุน เรียกว่าเจ๊กขาดทุน เรามาดูต้นทุนบุญนะ ทำบุญดีลิบเลย เห็นไหม ยอดขึ้นไปดีเลยทีนี้ ก็ต้องดูแบบนั้น ดังนั้นสิ่งที่โยมทำไว้มันไม่ได้ไปไหนเลย ทีนี้จิตน่ะเรียกว่าเป็นผู้ต้องหา ก็รับไปโดยดี เดี๋ยวเขาจะประกาศผลว่าสิ่งที่ทำมาเป็นอย่างไร แล้วก็ต้องยอมรับชะตากรรมอย่างนั้น ดังที่เขาให้โยมเกิดมานั้น เขาให้โยมมาแก้ตัวแก้ไข ให้มากอบโกย แต่มากอบโกยในบุญกุศลความดี แต่มนุษย์เมื่อลุ่มหลงแล้วมันก็จะกลับกัน กอบโกยกลับกัน อย่างที่ฉันบอกเมื่อโยมมีแต่ตัวมาไม่มีอะไร เกิดมาแม้กระทั่งเด็กน้อย ยังต้องกำมือมา แสดงว่าโยมเกิดมามีกรรมมาแล้ว แล้วทำไมโยมไปไม่เห็นกรรมอะไรเลย พอตายแล้วแบกันหมด เพราะรู้แล้วมันเอาอะไรไปไม่ได้ มันก็เลยต้องยึดไม่ได้ แม้อยากจะเอาไปก็เอาไปไม่ได้ แม้ฟันปลอมก็เอาไปไม่ได้ จึงบอกว่าเมื่อตอนที่โยมเกิดมาแล้วมีกายสังขารใจเป็นประธาน นั่นเรียกว่าโยมเป็นประธาน โยมเป็นห้างร้านบริษัทของตัวเอง มีสิทธิ์คุมบังเหียนตัวเอง แต่โยมไปเอาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ใช่สาธารณะมาเป็นที่ยึดหลักเป็นสาธารณะ นี่เขาเรียกว่าความโง่ ความหลง ความอวดดีถือดี นี่เรียกความขลาดเขลา ทีนี้เมื่อโยมเข้าใจแบบนี้แล้วให้โยมเลือกเสียใหม่ ที่คิดไม่ดีก็ให้คิดเสียใหม่ คิดปรามาสศีลก็คิดเสียใหม่นะ โยมต้องรู้แน่นอน ว่าตายไปโยมจะต้องเจออย่างที่ฉันบอกแน่นอน เพราะฉันยกขึ้นมาให้เห็นว่ามันเป็นเช่นนี้ แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ โอกาสโยมยังมี ถ้าโยมยังมีลมหายใจ เพียงลมหายใจเพียงขณะจิตเดียว ถ้าโยมระลึกได้ในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่ว แห่งความไม่เที่ยง แห่งหลัก แห่งศาสนา แห่งทางเดิน แห่งมรรค เพียงโยมเข้าใจทางเดิน เข้าถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การเข้าถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โยมก็ต้องมีศรัทธาเสียก่อน ถ้าโยมเข้าถึงบอกว่าเข้าถึง ถ้าโยมไม่มีศรัทธา นั่นไม่เรียกว่าถึง แต่ถึงแค่ปาก มันต้องถึงที่ใจ เพราะใจเป็นประธาน เขาส่งเอกสารไปถึงประธาน ประธานไม่อ่าน เป็นโมฆะไหม โมฆะมันเกาะเกี่ยวเป็นบุญไม่ได้ อย่ามาอ้างว่าฉันเคยศรัทธา นั่นเรียกว่ามุสา ไม่ถึงศีลด้วยซ้ำ พอไปถึงข้างล่างแล้วทุกอย่างเป็นธรรมหมด อ้างอะไรไม่ได้ เพราะการกระทำมันบ่งบอก ความจริงใจมันสู้การกระทำไม่ได้ จำเอาไว้นะ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ